สวัสดียามเช้าๆนะครับผม เจอกันในบรรยากาศสวนแตงนะครับมื้อนี้ก็จังที่ผมบอกไว้เนาะเดี๋ยวมื้อเพิ่นเก็บแตงแต่ผมมาถ่ายอีกเทื่อหนึ่ง นี่มื้อนี้เพิ่นก็ได้เวลาเก็บ รอบแรกนะครับ แต่ภาษาแตงนี่ผมอาจจะบ่ค่อยรู้นำเพิ่นปานใดเนาะคำว่ามีดแรกหรือว่าอิหยังเขาเนี่ย แตงพื้นแตงหยังซี้นะผมสิบ่ค่อยรู้เนาะ นี่มีแต่หน่วยใหญ่เลยครับแตงโมตอนนี้เป็น สีเหลืองนะครับนี่ เบิ่งแต่หน่วยนี่ประมาณ 4-5 โลได้เด้อครับผมเนี่ย มื้อนี้ก็มีแม่ค้าเพิ่นมารับเอาเนาะแม่ค้ามาจากโคราช หน่วยนี้ประมาณ 4-5 โลได้หน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่พี่น้องกรอบแฮงเพราะว่า ผมซื้อไปกินแล้วเมื่อวานนี้ หน่วยใหญ่แฮง เพิ่นก็สิคัด เพิ่นสิเก็บคืออิหยังหรอก ผมสิบ่ค่อยเข้าใจปานใด มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็น่าจะเก็บเป็นรอบต่อไปเนาะเพราะว่าบ่ทันใหญ่ปานใดเพิ่นสิ เคาะเลือกเอาแหละ เพิ่นเก็บกองไว้ ตัวนี้มันจะเป่งๆเลย
คือว่าเอาเฟืองมาโห้งตาเขาว่า
ตัวนี้
ฮะ
เบิ่งพี่น้องว่าหน่วยใหญ่เลย เคาะตึงเปี้ยเลย ผ่าออกนี่ฉ่ำเลยพี่น้องเวลามีดผ่าลงไปนี่แตกเปาะๆๆๆออกเลย ฉ่ำแห้งหวานพร้อม ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับข้างในเป็นสีเหลืองด้วยครับ มีแต่ เจ้าของเพิ่นนะครับมาเก็บบริจาคคนงาน เพราะแตงก็บ่ค่อยหลายประมาณ3ไร่ 3-4 ไร่ได้
ช่วงมันออกตัว
ตรงนี้จะเป็นเจ้าของแตงนะครับเป็นคนที่ปลูกคนที่ดูแล เช้านี้น้ำหมอกหลายเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้อากาศเพิ่นเย็น อากาศเย็นเดือนมีนาพี่น้อง เพิ่นก็สิเคาะเบิ่งเนาะในใดที่มัน สุกบ่สุก เขาเคาะเบิ่งบ่เกษตร
ครับ
เคาะเอาติจังค่อยรู้ว่ามัน สุกบ่สุก
ได้บ่มั่นใจก็เคาะ
บ่
ครับ
เสียงเป็นจั่งใดมันสุกนี่ เสียงเป็นจั่งใดมันตึงบ่
เสียงมันตึง
อ๋อ ตึงเปี้ยหน่วยนั้นประมาณจักโล
หน่วยนี่นะประมาณ5 โลกว่า
5 โลกว่า ส่งเขาโลเท่าไหร่
ไป
ส่งแม่ค้าโลเท่าไหร่
8
8 บาท อันนี้สีเหลืองเด้อพี่น้องเขาเอิ้นพันธุ์หยังก่อ
อย่างวะดูจอย
อิหยัง เมื่อนั้นเขาบอกเลยลืมแล้ว <laughs> โล8 บาทเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นเก็บทีแรกเขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้น
มีดแรก
มีดแรก
แม่น
อ๋อมีดแรก นี่สีเหลืองโล8 บาทเบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่เลย
บ่ได้ใช้มีด ดิบเด้
หน่วยหนึ่งประมาณ5-6 โลได้
ภาษาแตงเขาเอิ้นมีดแรก
หมูมีดหนึ่งมีดสองจังซี่บ่
แม่น
มีดสองหน่วยก็สิน้อยลงมาเนาะแม่นบ่
มีดสองก็รุ่นรองลงมา
มีด เขาสิเก็บหน่วยที่มันออกก่อนเนาะแม่นบ่
แม่น
หน่วยที่มันอยู่ใกล้ต้นที่สุด คือมีดแรกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง
ไง
แตงเพิ่นสุดยอดเลย
ส่งออกดีขนาดเลย
เออ สับ <laughs> ก็ยังคัดใส่ไปเนาะเสมอกันเปี้ยเลยไหมหาหน่วยนี่ไหม
แม่น เสมอเลย
เสมอกันเปี้ยเลย
แตงผสมมันหน่วยจังซี่ ใส่เดียวกันเบิดเลย ใส่เทียบกัน แตงติดมือ
ปลายทางโคราชเลยพี่น้องมื้อนี้พุ่นกามสแกเสียงพุ่นแหละ ผู้ใดอยาก อยู่แถวๆนั้นซื้อนะครับ <laughs> เพิ่นสิเอาไปขายทางพุ่นแหละ เพิ่นบ่ได้ไปวางแผงพี่น้องเพิ่นจะไปเร่ขาย เพราะว่าเขามาเอาทุกปี ก็มีหน่วยเสียกันเนาะหน่วยเน่าเนาะอันแม่
แม่น เป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ปลูกแตงบ่ได้กินนะพี่น้องผมบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่ามัน
แตงปลูกยาก
มีหลายขั้นตอนเด้เนาะ
แม่น
ต้องรู้จักยาจักหยังเด้บางทีพวกพวกนี้แมงเพิ่นมักเนาะ
แม่น
ศัตรูเพิ่นหลาย ครับมองด้วยสายตานี่เบิดนี่ประมาณใดประมาณจักตันนี่ ในสวนนี่ไหม
ประมาณ
ประเมินไว้ไหม
7 ขึ้น
7 ตัน
ครับ
7 ตันก็ประมาณ 6-7 หมื่นนะพี่น้อง
ขึ้น
7 ตัน แต่ถ้าเกินบ่รู้ว่าขายโลเท่าใดนะครับอยู่นี่เพิ่น มีดแหลกโลละ8 บาท แต่หน่วยใหญ่อีหลี ใหญ่ใหญ่แฮงเบิ่งมือเบิ่งมือก็ได้เบิ่งมือกับแตงพี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีเลย ต้องใส่ประสบการณ์จักหน่อยได้อพี่น้องคนเก็บแตงนี่ เพิ่นเก็บมื้อนี้ก็สิไปขายมื้ออื่นพู้นแหล้ว โอ้ แตง งามๆเลย เปียวอันนี้พันธุ์หยังก็เปียว ฮะ Queen Lady ชื่อเพิ่นบ่ได้ชื่อเป็นคนไทยเด้อพี่น้อง ชื่อเพิ่นเป็นฝรั่ง Green Lady แล้วต้นหนาดิ
ต้นหนามันเป็นหญ้าๆนะครับ
อ๋อยาย่าต้นนั้นแดงบ่
ต้นนั้นสีแดงครับ
อ๋อต้นนั้นสีแดง
ครับ
โอ้อันนี้ผู้ใดเฮ็ดแมงมันนี่
เฮ้ยทุบเสียนมันเจาะ
โอ้
คันว่าทุบบ่ได้เดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันสิเขาเก็บไปเดี๋ยวมัน
อ๋อเสียนมันเจาะ
เป็นแผลหลายแห่งเด่น ตอนห้องหน่วยมันหน่อยอยู่
อืม
พอมันใหญ่มาปุ๊บมันลงไปแปะกับขี้ดินเสียนมันก็เจาะ
นี่พี่น้อง เสียนมันเจาะ
ก็เลยทุบ
ก็กินได้เด้อพี่น้องว่ากินบ่ได้เด้
กินได้นะ
เพิ่นทุบกันเขาเก็บไปผิดแม่นบ่อืม
ตัวนี้มันกินได้อยู่ปาดออกแล้วเนาะนี่มันเป็นลาตัวนี้หลายแห่งคล้ายๆว่า
อ๋อ
มันถึกฝนน่ะถึกฝนแบบนี้มันลงไปตอนห้องมันหน่วยหน่อยอยู่
อืม เออ
พอมันใหญ่ปุ๊บมันลงไปแปะกับขี้ดินน่ะ
เออ
ครับ
ทุบ กันเก็บไปผิด
อย่ามันเขาเก็บไป
เดี๋ยวเก็บไปขายมันสิบ่ดีเนาะแม่นบ่ พูดถึงว่าก็กินได้แหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ต้องคัดออกเนาะ เพื่อคนที่เพิ่นซื้อไปกินน่ะหมายถึงว่าคนอื่นทั้งอื่นน่ะบ่แม่นว่าคนแถวนี้เด้ ถ้าคนแถวนี้บ่ใช่ปัญหาดอก ว่าแม่ค้าเพิ่นเอาไปก็ต้องเอาแบบคัดดีๆเพิ่นไป สีเหลืองหวานฉ่ำเลยพี่น้องมึง ฉ่ำนี่เพิ่นเป็นเจ้าของเป็นคนปลูกเด้อเพื่อนคนนี้เพิ่นจะเป็นคนปลูกคนดูแลทุกอย่างเลย
ตาเพิ่นว่าบ่ฮ้องเฟืองหยังซ้ำ
โอ้เพิ่นย้านแตงซ้ำบ่เอาเฟืองมาห้องเด้
ซ้ำดอก
พุ่นเด้ เจ้านายใหญ่จัดการหอบเฟืองอยู่
ยาเอาเครือไว้นี่เด้
บรรยากาศ ยามเช้าดีดีพี่น้องเบิ่งน้ำหมอกไอหมอก เพราะช่วงนี้อากาศหนาวอยู่4-5มื้อ ตัวนี้ Green Lady เนาะถามเพิ่นตะกี้นี่ ข้างในสีเหลืองนะครับผม สีเหลืองน้ำผึ้งหวานๆฉ่ำๆเลย ผมซื้อไป เมื่อวานลวกนี่ก็ประมาณ50 บาทนะครับผมหน่วยใหญ่แฮง50 40 50 บาทเพิ่นขายให้
ชั่วโมงข่อยจะเหลือสักร้อยกว่าเอง
เถ้าแก่จากโคราชเด้อพี่น้อง
มันลงจนเหลือร้อยกว่า
เอาไปจักตันบ่นี่
สาม
3 ตัน
แมน
แก่ใหญ่เอาไปขายทางไหน
ขายแถวหนองฟานเลยอะ
ถามสแกเสียอันนี้หาบยังนี่
ถามช่วยถาม
หาบยังนี่
โอ้ยหาแตงกันเนาะแตงให้ไว้
<laughs>
แตงได้น้อย
นี่พี่น้องตัวนี้เป็นสัญญาด้วยครับสัญญา ตัวนี้เนื้อข้างในสีแดง เนื้อใหญ่ๆกันเลย แต่เมื่อนี้เพิ่นบ่ทันได้เก็บนะครับเก็บรอบหลัง น่าจะสุกแล้วแหละตึงเปี้ยเลย
เป็นไงเป็นไง
แตงใหญ่ สัญญา เอ้ยแต่หน่วยใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อ เพราะว่าหน่วยนี้น่าจะ6โล มีเกินนะครับ6โลต้องเกินแท้ๆอู้ นี่ครับนี่เนี่ย6โลนี่มีเกินแท้ๆ6โลนี่ นั่นนี่หลายกว่า6โลแน่นอนพี่น้อง นี่เพราะว่าแตงน้ำหนักเพิ่นดีอยู่แล้วแตง ตัวนี้เพิ่นปลูกดอกดาวเรืองไว้ น่าสิรอแมลงหรือกันแมลงผมบ่รู้นะครับผมแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดปลูกไว้หลายต้นอยู่ ดาวเรืองสีเหลืองๆ แต่ตัวนี้เพิ่นว่าประมาณ3ไร่เด้อครับที่ปลูกอยู่เนี่ย ประมาณ3หรือ4ไร่ประมาณนี้แหละแต่4ไร่บ่น่าถึงดอกแนมเบิ่งด้วยสายตาประมาณ3ไร่กว่าๆเนาะ ก็ ระยะเวลา2เดือน2เดือนนิดๆนี่ ก็ทำเงินได้เป็นแสนเนาะ ขายแตงได้เกือบๆแสน หรืออาจจะ7-8หมื่นประมาณนั้นเนาะ ถ้าหักนั้นหักนี้ออกก็เหลือ4-5-6หมื่นก็ถือว่าดีเด้อพี่น้องนี่ระยะเวลาแค่2เดือน ถ้าคนรู้จักปลูกเนาะถ้าคนรู้จักเฮ็ด แต่ว่าแตงเพิ่นสิค่อนข้างดูแลยากจักหน่อยละ ในความคิดผมนะ ถ้าคนที่เพิ่นปลูกเป็นก็คือสิบ่ยากปานใดเนาะ ตัวนี้ก็เป็น ตัวหล่อแมลงเป็นกาวหล่อแมลงให้มันติดอยู่นี่ เฮ็ดทุกสิ่งอย่างก็ต้องมีการเอา ใส่ใจดูแลเด้อพี่น้องบ่ถ้าปลูกทิ้งปลูกขว้างสิได้เก็บผลผลิตขายนี่บ่แม่นเด้อครับผม ต้องดูแลอย่างดีเลย อย่างสแลนเพิ่นก็มากันไว้กันหมากันงัวกันควายเนาะ นี่ครับ พูดถึงว่า ถ้าหมางัวควายเพิ่นสิเข้าก็เข้าได้แหละแต่ว่าก็กันไว้ในระดับหนึ่ง
อืม บ่ให้เอามาแล้วก็เอามา ขายตุ๊กตา เอาสีเสือเลยสีเหลืองเหรอ โอ้
ซ้ำหาบน้ำเนาะ
นะ
นักแห้งเลยที่สุด
หาบง่ายกว่าน้ำอยู่น้ำมันเฟียดดอกอันนี้บ่เฟียดดอก หนักสุดยอดแล้ว หน่วยละ4-5โลมาว่าข้างละ5หน่วย6หน่วยเป็นจักโลไปละ
เอา30 โล
ว่านี่กินมันขึ้นไหวเลยนะเป็ด
ซ้ำหาปุ๋ยเนาะ
ไปหาหมอ
สี่ ห้าเลย
โยนเลยครับโยนเลย โยนเบิ่งแตกบ่
โอ้
บ่เหลือ
ลองโยนเบิ่ง
ของแท้ต้องแตกแล้ว ถ้าโยนบ่แตกมันไม่ใช่ของแท้
ของแท้ของแท้บ่ สาวแหล่กินตุ๊กตาแล้ว
มีแต่น้ำเนาะ
มื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เก็บแตงมีดแรกเนาะจะหน่วยใหญ่เลย
เบิ่งอะหลาม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ